สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา รีวิวกล่องลิ้นชักสีชมพูนะคะ นี่ น่ารักมากเลย อันนี้ไปได้มาจากในบิ๊กซี มินินะคะ สามสิบบาท แต่มันมีหลายสี เดี๋ยวจะ เอามา ทำให้เป็นลิ้นชัก แต่งห้องนะคะ แต่ง อืม มันก็ไม่มีอะไรหรอก แค่มันน่ารักเฉยๆอะ เผื่อ เผื่อใครแต่งห้อง ห้องการ์ตูน หรือว่าห้อง ตัวเอง เอาไว้ใส่เงินได้นะคะ ข้างในก็มีขนม นี่ เดี๋ยวจะไปซื้อมาเพิ่มอีก อีกสองกล่อง ให้มันเป็นลิ้นชักใส่ ใส่เงิน อันนี้ก็ได้มาจากเซเว่น น่ารัก ใช้ง่าย อันนี้เมโลดี้ อันนี้ก็ติด เผื่อใครชอบคิตตี้นะคะ